โชว์หมึกหน่อยครับโชว์หมึกหน่อยครับโชว์หน่อยครับ
พี่เอ๋ได้ยังพี่เอ๋
ครับโอ้โหนี่ครับหมึกตัวใหญ่นะครับ ครับผมโอเคหั่นเลย
อันนั้น
ตอนนี้
ไม่ต้องทำอะไรไม่ตายใช่ไหม
คนเรือกำลังหั่นหมึกนะครับ เพื่อนๆนะครับ แล้วก็เขาจะแลไส้ก่อนใช่ไหมเลาะไส้ออกมา หมึกสดๆจากทะเลเนี่ยมันใสเลยนะฮะใสเหมือน
พี่เอาน้ำทะเลล้างเลย
โปร่งแสงเลยนะครับ เพื่อนๆดู
แน่นอนเลย
นี่ครับที่ดำอยู่ตรงนี้
อันไหนฮะอันนี้เอาออกใช่ไหมครับ
ครับคือมันจะดำนะครับเนี่ย
อ๋อ
ตรงนี้
ตรงนี้ถ้ากินไปเป็นไงครับตรงนี้
มันก็กินได้นะครับแต่
เมาไหม
ไม่เมาครับดำ
อ๋อมันดำใช่ไหม
ครับผม
มันไม่อร่อยนะเฉย
จะดำ แต่ถ้าว่าผมจะชอบย่างดำๆนะครับย่างสด
อ๋อทำไมครับ
มันจะหวานนะ
อ๋อมันหวานกว่าแต่ไม่สวยเฉย
มันจะไม่สวยมันจะดำ
อ๋อส่วนที่ไอ้ดำๆนี่คือเลือดมันนะครับ
ครับไอ้ที่มันพ่นนะครับมันพ่น มันคือมันเป็นคล้ายๆที่ป้องกันตัวมันอ่ะ
อ๋อใช่เวลาหมึกนี่เวลามันป้องกันตัวมันจะปล่อยคล้ายๆสารเป็นสารหลั่งนะเป็นเสียเงินใช่ไหม
ครับผมคือมันจะไม่เห็นตัวมันอ่ะ
ใช่ครับ
อำพรางตัวแบบนินจาครับบุบเดียวหายไปแล้ว
ฮ่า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  นะ กัปตันแจ็คสเปโร่กำลังหั่นปลาหมึกอยู่นะครับนี่คือกัปตันแจ็คสเปโร่ประจำเรือจันทิมานะครับ ดูนะดู วิธีการหั่นหมึกนะครับ จะมีเลือด เลือดหมึกก็คือสีน้ำเงินเนาะ
ครับผมมันจะ
ดำๆนะครับ เลาะออกนะครับตับไตไส้พุงเอาไหมเอาออก
ไม่เอาอะไรกัน
เหลือแต่ นะครับเหลือแต่หมึกนะ
เอาแต่
เนื้อมันใสๆ โทษนะครับโทษนะ
หมึกมันสด
แน่ลูกตาออก
ว่าหมึกมัน
ไอ้ลูกตาที่เขาทานเปล่ะครับ
อะไรครับ
ลูกตาเขาทานไหมไม่ทานนะ
ได้ครับ
บางคนใช่ไหม
ครับผมกินได้
ส่วนใหญ่ก็เป็นคนชาวเลกินกันเนาะแต่คน
ถ้าวันนั้นเขาไม่ค่อยเอาอะ
ใช่เขากินเขาชินกับกินของที่สวย
ครับผม ตัวนี้ตัวใหญ่ที่สุดเลย
อันนี้เขาเรียกหมึกอะไรครับนี่
หมึกหอมนะครับ
หมึกหอมนะ
ถ้าว่าไปชื่อก็หมึกกะเพรานะครับ
อ๋อหมึกกะเพราอีกคืออีกชื่อหนึ่งใช่ไหมอีกชื่อหนึ่ง
มันเรียกได้สองชื่อนะครับ ถ้าว่าชาวพื้นบ้านชาวทะเลเขาเรียกหมึกกะเพรานะครับ
อ๋อ
ถ้ามันเป็น ตามในเมืองในอะไรเขาก็หมึกหอม
ถ้ามีใครบอกว่าหมึกกะเพราก็คือหมึกหอมนี่เองนะครับเพื่อนๆนะครับ
ชนิดเดียวกันนะครับ
ถ้าเราไปซื้อในซุปเปอร์มาร์เก็ตเราเขาว่าหมึกหอมนะ
ครับหมึกหอมเราก็หอมด้วยครับ
เอ๊ะใครเป็นตัวอำเหล่าวะเนี่ย
ครับนี่
เอาเลยเปล่า
หาเรื่องกันบนเรือนี่เหรอ
คนเรือก็ล้างมือครับเมื่อกี้มีผู้โดยสารไททันฉี่เรียบร้อยครับ เพิ่มความเค็มไปอีกรสชาติของนาน <laughs> ตอนนี้ ก็ขอนะฮะอย่าเพิ่งใครมาฉี่นะครับในห้องน้ำข้างหลังนะครับ
ปกติมันต้องมีตัวมันต้องกินแล้ว ตัว ไม่ตัวมันไม่เยอะ
ถ้ามีตัวจริงๆเราจะมองเห็นเลย
ใช่ใช่มันไม่ลอย
ไอตัวที่มันลอยตัวใหญ่
ตอนนี้ขนาดตามไฟยังไม่ลอยเลย ไม่มีตัวลอย
ล้างจะสะอาดนะครับ ล้าง เลือดเขาเรียกว่าเป็นเลือดเนาะสีน้ำเงินเป็นเลือดเหรอหรือว่าสารทับหลัก เป็นเลือดดีกว่านะเลือดบึกมันจะออกมาสีน้ำเงินนะครับล้างให้มันสะอาดแล้วใสเจ้านะฮะใสแล้วครับเริ่มใสแล้วครับ นะ ถ้าไม่ใสก็ขี้มือของคนกัปตันเราเอง <laughs> นะ ใสเริ่มใสแล้วครับหมึกสดๆนี่กับหมึกที่ขายตลาดนี่มันต่างกันนะสีเนาะสีสันเพราะว่าหมึกสดๆนะครับเพื่อนๆจะเห็นว่า มันโปร่งแสงและใสฮะมันเหมือนกับ เป็น โอ้โหเนี่ย มันใสมากเลยนะสายโปร่งแสงนะครับพอไปอยู่ตลาดมันออกขาวๆเนาะเสียสีเรื่องทึบสีเรื่องทึบตอนแรกๆขึ้นมาใหม่ๆนะ สีใสนะฮะใสเลยครับโปร่งแสงเลย โอเคเรียบร้อยแล้วครับ ได้เวลาปรุงอาหารแล้ว อันนี้กัปตัน
โอ้น้ำลายไหลน้ำลายไหลน้ำลายไหล
แจ็คสเปโร่เราก็จะแปลงร่างเป็นกุ๊กแล้วครับ
เอาส่งมาผัดกันดมนะ
แก้วตำนา
ส่งมาผัดกันดมก่อน
ไม่ได้ประมาณอะไรเลย
นี่คือ เฮ้ย
อ่ะสำเร็จแล้วครับ
เกือบเกือบเกือบ
<laughs> แกชักเพลินๆแล้วก็เกือบเสร็จแล้วครับ
ไม่ใช่เกือบเสร็จ
กระตุกกระตุก
ไม่มันมาตืดแล้วมัน
แกรู้สึกกระตุกกระตุกหน่อยก็ว่าเกือบเสร็จแล้ว ก็ได้แน่นอนนะสงสัยแกจะมีหวัง
ตั้งใจมาก
ตั้งใจฮะ
ทริปนี้ตั้งใจมาก
แกเป็นคน คนหลังสวนเนี่ยต้องใช้ฝีมือซะหน่อยแล้วก็นะ
นี่คือวิธีการตอกนะ จากที่ได้รู้มานะก็คือก็ต้องหย่อนเหยื่อลงไปนะครับ
ครับ
ก็คือหย่อนลงไปเรื่อยๆหย่อนลงไปเรื่อยๆยังไม่ถึงนะ
ครับผม
ยังไม่ถึงนะยังไม่ถึง
จะรู้ไงว่าถึงไม่ถึงครับ
อ๋อนี่นะถึงแล้วครับ
ความรู้สึกใช่ไหม
เนี่ยสายมันจะหย่อนแล้วก็
อ๋อครับ
มันจะถึงพื้นเราจะรู้เลยว่ามันจะกึกกึก
นี่
กึกนี่กึกแล้วเราก็ยกขึ้นมาประมาณตั้ง1 ศอก
1 ศอกนะครับ
แล้วก็เราก็หยอกไปเรื่อย
หยกนี่คือยกนะ
หยกหยกหยกสองหยกสามหยกสี่หยก
ชิมแบบ
อันนี้คือภาษาสระบุรีนะฮะ
ภาษาหลังสวน
หลังสวน
ปลาหมึกกินแบบซาบิ
นี่
ว้าว
แม่ครัวเราก็คนเรือเราก็จัดการเรียบร้อยครับ กินสด
แบบดิบเลย
ทานสดๆนะฮะ ดูแกครับ
นี่แหละครับชาวประมงกว่าจะได้แต่ละตัวนะครับ
ได้เพราะฉะนั้นอย่าบ่นนะ
ครับต้องใช้เวลาเป็นคืนนะครับ
เวลาซื้อ
สัก5 โล 10 โล
ซื้ออย่าต่อราคาเขาเยอะ
ครับผม ที่เขาไปขายที่ถือว่าไม่แพงนะครับไอ้ที่มันจะแพงคือ
ไอ้ที่เวลาเขาจับเขาจับอย่างนี้เหรอครับประมงเนี่ย
ก็
เขาหย่อนเป็นอย่างนี้เหรอ
เอาเวลาเป็นแล้ว
จะโจ๊ก
อ้าวไฟดับแล้วครับ เดินด้านนี้ครับเดินเอียงด้านซ้ายแล้วครับ
เลยนะไม่เห็น
ครับแล้วดูอีกคลิปนึงกันครับมืดแล้วครับ
หันเลยก็นิ้วเลย
ครับเพื่อนๆแล้วดูอีกคลิปนึงครับ